หนึ่ง สอง สาม สี่ หลายจุดสวัสดีครับ ด้านนอกมีจุดแจกอาหารนะครับ คนเยอะแยะเลย
ดอกไม้ธูปเทียนเลยค่ะ ธูปเทียนฟรีนะคะ รับเสร็จแล้ว เรียนเชิญทุกท่าน รับบทสวดพระราชทานทรงพระราชทานเฉพาะงานพระบรมสารีริกธาตุ ได้รู้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญรับ
อันเดียวพอมาอันเดียวกันแหละ
ทรงพระราชทานให้กับพระสงฆ์นิกร
ไม่ใช่ธรรมดานะ คนเยอะมากนะ ฮะ นี่เวียนเวียนข้างนอก นั่นไง มีบทอันนี้ป่ะ มีบทสวดมนต์ไหม ทำนาวาวัง มืดตึ๊บ มีร้านขายของอยู่ บริเวณหนามหนามหลวงนะครับ ด้านใน มีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะ ร้านน้ำ ขนมจีบหมู มะตูมเชื่อม เหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวนะ กบิลพัส ศิลา มาริยา ราโด ลุมพินีวันแคว้นภูฏาน
เราขึ้นไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คุยกันก่อนไม่เป็นไรนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ
สหพันธรัฐประชาธิปไตยเนปาล พุทธคยารัฐวิหาร สาธารณรัฐอินเดีย แสดงสถานที่แสดงปฐมเทศนาสารนาถ เมืองพาราณสีรัฐอุตตรประเทศ อินเดีย วิลเลียม แฟล็กสัน เบเบ เบเบ โมคารานะ